สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ พออุ่นเครื่องเกมล่าสุดทำได้แค่เสมอกับลูกาโน่สองประตูต่อสองเนี่ยคำวิจารณ์ต่างๆ นานาก็โถมเข้าหาซิโมเน่ อินซากี้กุนซือใหม่ของอินเตอร์มิลานทันทีโดยเฉพาะบทสัมภาษณ์นะครับจากเดลิโอ รอสซี่นะครับที่เขาเนี่ยได้โดนถามว่าใครจะโดนปลดเป็นคนแรกนะครับในกัลโช่เซเรียอาฤดูกาลหน้าและคนที่เขาเก็งไว้นะครับน่าจะเป็นคนแรกๆที่โดนปลดเนี่ยก็มีชื่อของโชเซ่ มูริญโญ่และก็ซิโมเน่ อินซากี้เรซี่ให้เหตุผลนะครับที่มูริญโญ่จะโดนปลดเนี่ยก็เพราะว่าเขาเนี่ยรู้นะครับว่าการทำงานที่กรุงโรมเป็นยังไงและสำหรับอินซากี้นะครับการคุมอินเตอร์เนี่ยซึ่งอินเตอร์ชุดนี้ก็เป็นชุดที่คว้าแชมป์สกูเดโตเมื่อปีที่แล้วและก็ถ้ามาเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วนะครับอินซากี้เนี่ยก็ต้องพาอินเตอร์คว้าแชมป์ไม่ได้อย่างน้อยๆหนึ่งรายการหรือนักข่าวอย่างมิเชเล่ คริสเตียโยนี่ก็มองในมุมเดียวกันเลยกับรอสซี่โดยเขามั่นใจนะครับว่าที่สุดแล้วการคุมอินเตอร์ในครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเขามองว่าการเสียอัชราฟ ฮาคิมี่ไปให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่เหตุผลเดียวที่จะทำให้อินเตอร์ได้เจอกับความยากลำบากเหตุผลสำคัญครับก็คือการที่อินซากี้เนี่ยจะไม่ได้นักเตะที่ตัวเองต้องการแต่กระนั้นพวกเขายังดีพอสำหรับการจบเสียอันดับแรกสำหรับอินเตอร์แล้วมันไม่ง่ายถ้าคุณไม่ลงไปเล่นในตลาดซื้อขายนักเตะและไม่เอานักเตะมาแทนคนที่เล่นได้ดีอย่างฮาคิมี่คุณจะไปคิดว่าตัวเองแข็งแกร่งกว่าทีมชาวบ้านเพราะคุณมีสามสีอยู่บนหน้าอกเนี่ยมันไม่ได้ความจริงก็คืออินเตอร์เปลี่ยนแผนจากการคิดคว้าแชมป์เพื่อขยายแบรนด์ให้ใหญ่โตในประเทศจีนพวกเขาได้มาเริ่มต้นกันใหม่โดยลดค่าใช้จ่ายเพื่อเดินหน้าต่อไปฉากสุดท้ายของปีที่แล้วมันยอดเยี่ยมเพราะว่าคอนเต้ถูกปฏิบัติราวกับว่าเป็นประธานสโมสรและเป็นโค้ชที่เยียวยาจิตใจแต่เหตุผลหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่าไม่มีใครสามารถสู้กับพวกเขาได้ด้วยยูเวนตุสของปีร์โล่ผลงานก็น่าอับอายเอซีมิลานพวกเขาก็ยอมแพ้เร็วเกินไปพวกเขามีคุณภาพไม่พอที่จะรั้งอันดับหนึ่งการเสียคอนเต้สำหรับเกมลีกมันคือความหายนะอินซากี้จะเจอกับความยากลำบากนี่เรากำลังพูดถึงเรื่องการคว้าสกูเดโตและเป็นตัวเต็งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราไม่ได้บอกว่าเขาจะพาทีมหลุด top four เพราะงั้นการมาใช้ห้องแต่งตัวของคอนเต้ร่วมกับนักเตะของเขามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแน่ๆส่วนการจะไปเอานักเตะที่จงรักภักดีมาร่วมงานด้วยอันนี้อินซากี้ก็ทำไม่ได้อีกปีนี้อินเตอร์ต้องมองแล้วล่ะว่ายูเวนตุสเนี่ยคือตัวเต็งชูมือให้น้อยลงมาหน่อยส่วนสโมสรจากกรุงโรมพวกเขาก็กำลังจะมีแข้งระดับแถวหน้าพวกเขาอาจไม่ได้สกูเดโต้แต่พวกเขาจะเก็บคะแนนจากเกมใหญ่ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนักข่าวอีกคนหนึ่งครับที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อินซากี้ก็คือมาริโอซอนแซติเขาออกมาวิจารณ์อินซากี้ผ่านคอลัมน์ของตัวเองในคอริเอเร่เดลลาเซรา โดยเขามองว่าอินซากี้เนี่ยมีคุณสมบัติทุกอย่างครับที่จะได้ก้าวไปเป็นกุนซือระดับชั้นนำของวงการลูกหนัง แต่ก็ยังต้องลุ้นกันต่อว่าเขาจะสามารถทำผลงานได้ตามความคาดหวังของอินเตอร์หรือไม่ โดยเฉพาะกับการลุ้นแชมป์ลีกที่เขาไม่เคยมีประสบการณ์ในด้านนี้มาก่อน แม้ว่าผลงานกับลาซิโอเนี่ยจะน่าประทับใจมากๆก็ตามครับ เขารู้ว่าต้องสร้างทีมอย่างไร เขาคือคนที่รู้จักฟุตบอล แต่ผมไม่รู้เลยจริงๆ ว่าเขาเนี่ยอยู่ในระดับที่คุมอินเตอร์ได้หรือยัง เขาไม่เคยคุมทีมลุ้นแชมป์ที่ลาซิโอเขาก็ได้รับการปกป้อง มาที่นี่เขาต้องไล่ตามคอนเต้ ซึ่งความแตกต่างมันก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยม ทางด้านของฟาบิโอคาเรซ่าครับเขามองว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับกุนซือคนใหม่ที่เข้ามารับตำแหน่งแทนที่ของคอนเต้กับการพยายามทำให้ทีมเนี่ยเล่นในแบบฉบับของตัวเองได้อย่างรวดเร็ว และสาเหตุที่คอนเต้นะครับทำให้ลูกทีมของเขาปรับตัวได้เร็วเนี่ยมันก็มาจากการที่คอนเต้มีความละเอียดและก็เอาใจใส่ โค้ชอย่างอันโตนิโอคอนเต้ออกไปแล้ว นี่คือโค้ชที่มีความพิถีพิถันหมกมุ่นกับการทำงาน เพราะงั้นการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรื่องง่าย แม้ว่าจะได้โค้ชฝีมือดีอย่างซิโมเน่อินซากี้เข้ามาคุมทีมก็ตาม ผมนำเสนอความคิดเห็นของคนในแวดวงฟุตบอลไปพอสมควรแล้วนะครับ คราวนี้มาถึงความคิดเห็นของแฟนบอลจากเว็บไซต์เซมเปร่อินเตอร์กันบ้าง มีความคิดเห็นจากแฟนบอลรายหนึ่งที่มองว่าอินซากี้เนี่ยจะเจอกับปัญหาในการคุมอินเตอร์ เพราะว่าเทรนเนอร์ระดับหัวกะทินะครับได้กลับมารับงานกันอีกครั้ง ทั้งมูรินโญ่ มาริซิโอ ซารี แม็กอัลเลกรี และก็ลูเซียโน สปัลเลตติ โดยเขาไม่คิดว่าอินเตอร์ของอินซากี้จะทำได้ดีไปกว่าการจบอันดับ สี่ และไม่คิดว่าอินซากี้นะครับจะอยู่คุมทีมเกิน สอง ฤดูกาล ผมหวังว่าผมจะคิดผิด แต่ผมไม่คิดว่าอินซากี้จะทำได้ดีไปกว่าการจบที่ สี่ และเขาน่าจะคุมอินเตอร์ไม่เกิน สอง ฤดูกาล เขาจะได้เจอกับโค้ชที่มีฝีมือโหดกว่า ทั้งจานเปียโร กัสเปรินี มูรินโญ่ ซารี่ อัลเลกรี สปัลเลตติ หรือแม้แต่สเตฟานโน ปิโอลี่ พวกคนเหล่านี้นี่แหละที่จะทำให้เขาปวดหัว ซึ่งก็มีอีกคนหนึ่งที่มองไปในทิศทางนี้ แต่ว่าเขาเนี่ยมองว่าภารกิจของอินซากี้นะครับจะยากลำบากมากขึ้นไปอีก เมื่อต้องเสียนักเตะคนสำคัญอย่างฮาคิมี่แล้วก็คริสเตียนอีริคเซ่น เพราะว่าการเสียทั้งสองคนเนี่ยอันนี้ดูเหมือนว่าจะเสียหายสำหรับอินเตอร์เป็นอย่างมากเมื่อเปรียบเทียบกับทีมอื่นๆ แน่นอนว่าเขาไม่ใช่โค้ชระดับแถวหน้า แต่ผมหวังว่าเขาจะทำได้ดี ถ้าพูดตามตรง ผมไม่เห็นอนาคตระยะยาวที่จะเดินร่วมกับเขาเลย เขาต้องเจอกับโค้ชอีกหกคนที่มีประสบการณ์มากกว่า พร้อมกับได้คุมทีมที่ใหญ่ขึ้น มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยกับการที่เราเสียนักเตะคนสำคัญออกไปสองคนอย่างฮาคิมี่แล้วก็อีริคเซ่นรวมไปถึงคอนเต้อีกหนึ่งคน ด้วยเหตุผลบางประการเราเจอกับงานหยาบเข้าไปแล้ว ดังนั้นฤดูกาลนี้จะมีปรากฏการณ์รุนแรงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ภารกิจอีกหนึ่งอย่างของอินซากี้นะครับที่เขาต้องทำให้ได้ก็คือการพาทีมไปให้ไกลกว่าเดิมในแชมเปี้ยนลีกนี่คือการเปิดเผยออกมาจากลากาเซต้าเดลโลสปอร์ตพวกเขาบอกว่าอินซากี้เนี่ยรู้แล้วนะครับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยอินเตอร์ต้องเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ให้ได้ เพราะนี่มันมีความหมายสำหรับแฟนบอลอินเตอร์แล้วก็สโมสรเป็นอย่างมาก เพราะเขาไม่เคยไปไกลกว่ารอบแบ่งกลุ่มนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด แถม สาม ปีหลังสุดอินเตอร์ก็ตกรอบในเกมนัดสุดท้ายตลอด อินซากี้รู้ว่าต้องทำอย่างไรเพื่อผ่านเข้ารอบ เพราะว่าเขาเคยพาลาซิโอเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมมาแล้วนะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่กระนั้นมันก็ต้องแลกมากับฟอร์มการเล่นอันย่ำแย่ในบางช่วงของทีมครับ นี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมอินซากี้จึงต้องการมีทีมที่ใหญ่มากพอจะเล่นทั้งสองรายการ มีการเปิดเผยออกมาจากลากาเซตตาเดโลสปอร์ตอีกแล้วนะครับว่าหนึ่งในเหตุผลที่อินเตอร์และอินซากี้เข้ามาคุมทีมเนี่ยมันก็มาจากการที่เขาเนี่ยมีความสามารถที่จะทำให้นักเตะมีจิตใจที่สงบในช่วงเวลาที่ทีมอยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด อินซากี้แสดงพฤติกรรมเหล่านี้ออกมาอย่างชัดเจนจากกรณีของฮาคิมี่ที่อินเตอร์ปล่อยไปให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงเขาก็ไม่ได้สัมภาษณ์นะครับเพื่อทำให้ทีมมีปัญหาและไม่ได้คาดหวังจะเอานักเตะ big name เช่นเดียวกับกรณีของลาตาโรมาร์ติเนสที่อาจจะย้ายออกจากทีมเหมือนกันแฟนบอลอินเตอร์มิลานทุกท่านเลยครับคาดหวังอย่างไรกันบ้างกับปีแรกของอินซากี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยใต้คลิปกันได้เลยเราไม่ลาไปก่อนเพิ่มในคลิปหน้าสวัสดีครับ